ครับก็กราบเรียนทางพี่น้องประชาชนนะครับ ตามประกาศของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เรื่องของมาตรการควบคุมและการบริหารจัดการเชื้อเพลิง เป็นประกาศจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ลงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ในเนื้อหาของประกาศฉบับนี้นะครับ ก็จะมีหลายๆข้อนะครับ หนึ่งในนั้นนะครับ ก็คือในส่วนของข้อ สี่ ตามประกาศนี้นะครับว่า ถ้าหากไม่ใช่การบริหารจัดการเชื้อเพลิงนะครับ ในเขตชุมชน หรือว่าในเขตท้องที่ใดก็ตามนะครับ ห้ามมีการเผาในที่โล่งอย่างเด็ดขาด อันนี้ก็คือข้อห้ามตามประกาศลงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นหมายความว่าประกาศนี้มีการบังคับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อ สี่ นั่นแสดงว่ามีห้ามมิให้มีการเผานะครับ พื้นที่ชุมชนก็คือเผาขยะ เผาเศษกิ่งไม้ใบไม้ เผาที่ไม่จำเป็นต่างๆ นี่ก็จะถูกห้ามโดยประกาศฉบับนี้ในข้อที่ สี่ พื้นที่บริหารจัดการเชื้อเพลิงที่จังหวัดนะครับ ได้อนุญาตให้มีการบริหารจัดการเชื้อเพลิงได้นั้น จะต้องมีการลงทะเบียนนะครับในแอปพลิเคชัน ไฟดีของมหาลัยเชียงใหม่นะครับ และก็เป็นพื้นที่ที่จำเป็นจริงๆนะครับในการจะขอบริหารจัดการเชื้อเพลิงไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทำกินหรือพื้นที่ป่าที่มีความเสี่ยงนะครับ อนอกเหนือจากนั้นก็คือการเผาเล็กเผาน้อยเผาขยะเผาเศษกิ่งไม้ใบไม้ต่างๆ ในพื้นที่เขตชุมชนนะครับ มีการห้ามตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หากท่าน มีการเผาและมีการแจ้งนะครับ ท่านก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับที่เราจะใช้บังคับนั่นก็คือทางกฎหมายทางสาธารณสุขนะครับ กฎหมายของ ปภนะครับ กฎหมายของ การจราจรนะครับ หากกลุ่มควันเหล่านั้นไป บดบังทัศนวิสัยนะครับในด้านการจราจรนะครับ หรือว่ากฎหมายอาญาอื่นๆนะครับ ที่การเผานั้นนะครับไปรบกวนนะครับ เป็นเหตุเดือดร้อนรำคาญนะครับท่านก็สามารถที่จะ ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย และก็มีโทษหนักด้วยนะครับ มีโทษถึงจำคุกนะครับ ในส่วนของการผิดนะครับประกาศคือไม่ปฏิบัติตามประกาศของจังหวัดเชียงใหม่นั้นนะครับ ก็จะมีโทษปรับจำนวน สองพัน บาทนะครับ เพราะฉะนั้นข้อห้ามนะครับ ข้อที่สี่ก็คือห้ามใช้ไฟในกรณีที่ไม่ใช่พื้นที่บริหารจัดการเชื้อเพลิงหรือในพื้นที่ชุมชนในการจัดการขยะเศษกิ่งไม้ใบไม้ต่างๆนะครับ ก็จะผิดตามประกาศจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะ